เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Accord ท้าย 2 ก้อนครับ สวยๆเดิมๆเลย เจ้าของดูแลอย่างดีครับ แบตก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับ ของเหลวก็เปลี่ยนถ่ายตามระยะที่กำหนดครับ เจ้าของดูแลอย่างดี เครื่อง F22 ครับเกียร์ออโต้รถบ้านครับ นี้พร้อมใช้งานได้เลย สีสันสวยงาม บอดี้สวยครับ แม็กสวยๆ ยางดอกหนา เพิ่งเปลี่ยนกันมาใหม่ใช้ได้ยาวๆครับ สุดคุ้ม รถปี 96 นะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีรถสวยๆ ถูกๆ ให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บางบอนครับ พระราม2 บางแค ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ เกียร์ออโต้ครับ เบาะหนัง เบาะไม่ขาดครับ อาจจะมียับบ้าง ภายในสวยสมบูรณ์เดิมๆ ไฟติดครบครับ ไฟส่องสว่างที่ประตูยังติดครบ ราคาเปิดมาที่ 59,000 บาทครับ Accord ปี 96 โฉมท้าย 2 ก้อน สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ